อ่าครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนำมาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาอยู่ในจุดนี้นะครับเผื่อท่านไหนดูแล้วอาจจะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ หรือว่านำไปดัดแปลงแก้ไขต่อยอดให้มันดีขึ้นนะครับ หรือว่าท่านไหนทราบอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่านำมาบอกกล่าวท่านที่ สอบถามผมเข้ามาด้วยเนาะแล้วก็เจอปัญหาในส่วนนี้อยู่นะครับสำหรับในส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือปัญหาของพานท้ายชุดพานท้ายนะครับ หลายๆท่านก็ ถามผมเข้ามานะซึ่งผมจะโดนถามคำถามเนี้ยเยอะมากนะครับว่าทำไมพานท้ายมันถึงแกว่งก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กงองแงง ไอ้กิ๊กก๊อกอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับหรือว่าของไม่ดีอะไรหรือเปล่านะครับในส่วนนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เป็นคนผลิตนะ ที่ขายทั่วไปเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะเป็นที่หน้างานหรือว่าบล็อกการผลิตหรือว่าโมนของเขาอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับแต่เวลาได้มานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ อาจจะมีการโคลงเคงหรือว่าขยับอย่างเงี้ย เวลาเรานำไปใช้งานหรือว่าประทับบ่านะครับ ที่กำลังจะใช้งานเนี่ยเราประทับบ่าแล้วมันโคลงเคงทำให้สูญเสียมือไม่นิ่งหรือว่าทำให้สมาธิในการเล็ง ไม่มีความความแม่นยำมันลดลงอะไรประมาณนี้หลายๆท่านก็เจออยู่นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าผมก็โดนท่านผู้ชมเนี่ยสอบถามเข้ามาหรือว่าลูกค้าผมเนี่ยสอบถามเข้ามานะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมก็นำวิธีการแก้ไขในเบื้องต้นเนาะหรือจะเป็นการวิธีการ DIY ก็ได้นะครับบางท่านเนี่ยก็ส่งงานมาให้ผมแก้ไขอะไรต่างๆแต่ไม่แต่ว่าไม่ใช่แก้ไขในส่วนนี้นะครับซึ่งเวลาส่งงานมาเนี่ยบางทีมีพานท้ายติดมาเนี่ยบางท่านเนี่ยผมเห็นนะก็ไปเจาะรูนะครับ อันนี้อยู่ที่หน้างานของแต่ละท่านเนาะเพราะว่า ท่านไหนจะนำไปแก้ไขหรือว่าดัดแปลงยังไงอันนี้แล้วแต่ของผู้ใช้งานอยู่แล้วนะครับที่ผมเห็นก็คือ ตามภาพก็มีหรือว่าผมเห็นกับหน้างานของผมก็มีนะครับที่ ยิงน็อตเจาะรูยึดไปเลย บางทีเขาใช้งานของเขาคนเดียวแล้วเขาก็ ระยะนี้ของผู้ใช้งานคนเดียวเนี่ยเขาก็เจาะรูยึดเลยเพื่อให้ไม่ให้มันโคลงเคงแต่ว่ามันก็จะไม่สามารถแบบ ปรับได้เนาะก็อย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถปรับได้พานท้ายก็จะมีหลายรูปแบบหลายชนิดเนาะแต่ชนิดนี้ที่อยู่ในคลิปเนี่ยถ้าตามที่เขาเรียกกันก็จะเรียกรุ่น ซี ที อาร์ นะครับแต่ว่า ก็ผมจะเรียกบางทีง่ายๆก็เรียกรุ่นสามเหลี่ยมรุ่นอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ผู้จะเรียกอันนี้ส่วนตัวผมเรียกนะเรียกสามเหลี่ยมพันท้ายสามเหลี่ยมอะไรประมาณนี้แต่ว่ารุ่นของมันก็จะเป็นรุ่นของ ซี ที อาร์ นะครับที่เรียกกันโดยทั่วไปแล้วก็จะมีอีกหลายรุ่นเลย บางรุ่นใส่ก็จะแน่นนะอันนี้ไม่สามารถบอกได้เลยว่าเพราะว่าพานท้ายเนี่ยผมจับมาเยอะมากนะครับบางรุ่นใส่ไปก็แน่นนะครับหรือว่าท่านไหนมีวิธีอื่นที่ ดัดแปลงแล้วโอเควันนี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟังได้แล้วก็ บางท่านก็ใช้อยู่วิธีที่ผมกำลังจะนำมาบอกนี้ก็อาจจะทำอยู่แล้วแล้วก็รู้อยู่แล้วก็มีหลายๆท่านนะครับ แต่อันนี้ผม <coughs> พอดีมีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ มา ให้ผม ดัดแปลงให้นะครับไม่ใช่ตัวนี้นะแต่ว่าที่ผ่านมาตัวนี้ผมหยิบมาทำการสาธิตให้ดูนะครับ ก็ผมก็ถามว่าจะเอาแบบเจาะรูเลย หรือว่าจะเอาวิธีที่ทำให้มันแน่นขึ้น ทางที่ส่งให้ผมลองดัดแปลงเนี่ยเขาก็ไม่เอาวิธีเจาะรูนะครับ จะเอาวิธีที่ให้ผมทำให้แน่น ผมก็มานั่งนึกดูนะครับ เอ๊ะเรามีไอ้ตัวนี้อยู่นะครับ แผ่น ตัวนี้นะครับ เป็นแผ่นโฟมของ สาม เอ็ม หรือว่าท่านไหนที่ มีบางกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าเอาให้เป็นสติกเกอร์ด้านเดียวก็ได้นะครับ หรือว่ามี วัสดุชนิดไหนที่มันสามารถลอกได้แล้วก็แปะได้แล้วก็ไม่หนามากไม่บางมากอะไรประมาณนี้ก็สามารถลองดูนะครับ นำไปใช้ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ทดสอบและทดลองแล้วนะครับ ก็เลยนำมา เผื่อท่านไหนเนี่ยอยากจะนำไปทดลองทำแล้วก็ อยากจะ เออเราเจอปัญหานี้อยู่พอดีไหนจะลองหน่อย มันก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ ก็ผมตัดออกมาเป็นแผ่น อันนี้ผมอาจจะทำสาธิตเฉยๆหรือว่าบอกเป็นวิธีเนาะแต่ว่า ก็ลองไปดูที่หน้างานของท่านอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันก๊อกแก๊กนะครับ มันโยกเยก นะครับ ซึ่งเวลายิงอย่างที่ผมบอกมันก็คงจะทำให้ มันไม่นิ่งขยับนิดนึงมันก็เพี้ยนละนะครับ อาจจะแบบ ขัดใจวัยรุ่นหรือว่าลมเสียได้ ก็เลยทำให้มันจะทำให้มันแน่นขึ้น หลักการก็ง่ายๆเลย มันหลวมเวลาเรายัดเข้าไปเนี่ยมันหลวม ใส่เข้าไปสวมแกนแล้วมันมีช่องว่างหรือมันหลวมเนี่ย ผมก็นำแผ่นยางเนี่ยแหละครับง่ายๆเลยตัดนะครับให้ได้ขนาดนะครับ แต่ที่ผมทดลองตัดก็คือ อประมาณนี้ นะครับ อันนี้ผมตัดมาแล้วจริงๆผมตัดมาแผ่นขนาดนี้ แล้วผมก็ใช้คัตเตอร์ปาดเอานะครับ เพราะว่า แผ่นสกอตเทปที่ผมใช้เนี่ยมันค่อนข้างจะหนาเนาะ อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดท่านไหนมีที่บางกว่านี้ แล้วก็ลองระยะได้พอดีก็น่าจะโอเคนะ ผมก็มาปาดออกนะครับ ให้มัน slope ผมจะปาดให้มัน slope หน่อยนะครับ แต่นี้ปาดท่าทางจะไม่สวย เดี๋ยวผมทดลองก่อนนะครับ ว่ามันใช้ได้ไหมอะไรประมาณนี้ ผมก็จะประมาณแปะเข้าไป เอาด้าน slope ก็ได้นะครับ ด้าน slope ที่มัน slope เล็กๆก่อนนะครับ แล้วค่อยไปไล่ความหนาเนี่ยให้ไปอยู่ท้ายๆก็ได้นะครับ อ่าก็แล้วแต่ผู้ทำเลยนะครับ ก็ลองแปะเข้าไป แล้วก็ลองเสียบเข้าไปดู มันก็จะมีความหนืด มีความคับ แล้วก็ทำให้ไม่โคลงเคง ไม่โยกเยกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดลองเลยแล้วกัน ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ยังไง เดี๋ยวผมจะแกะออกใหม่นะครับ อันนี้หน้าคลิปนะครับ นะครับ ลองใส่เข้าไป เอาทางด้านที่มัน slope เล็กๆก่อน ผมก็ทดลอง คร่าวๆเบื้องต้นแล้วกันนะครับ ก็คือผมแปะตรง ต้นทางมันก่อน แต่จริงอ่ะเราจะเอาเข้าไปอีกก็ได้ เอาแหนบเนี่ยค่อยๆจับ แล้วก็ยัดเข้าไปประมาณสักอยู่ประมาณสักช่วงนี้ก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็ กดให้มันแน่น อันนี้ผม ใส่ถุงมือไม่ถนัดนะครับ มันอยู่ต้นทางพอดีนะครับ เนี่ยผมก็แปะประมาณช่วงนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะลองทดสอบยัดดูนะครับ นี่ อ่าโอเคนี่ได้เลยนะไม่โครงเคงนะครับ คืออาจจะโครงเคงแต่ว่าอาจจะน้อย น้อยกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ มันก็ทำให้ศูนย์แน่นขึ้นนะครับ ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยบางทีเราอาจจะไม่ได้ปรับบ่อยเนาะเพราะว่า เนี่ยอันนี้ได้เลยนะครับกำลังพอดีเลยแหละนะครับ อ่า ได้เลยนะครับ อืม อ่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าหลายท่านอาจจะนำไปดัดแปลงหรือว่าแก้ไขหรือว่าไปทดลองทำ ในหน้างานของท่านแล้วใช้ให้เป็นประโยชน์ได้นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ